รู้จักณิชา ณัฏฐณิชา สิบ ปีในวงการ แปด ปีรักกับโตโน่ จังหวะดราม่ารักตรงกับวันเกิด ประวัติ ณิชา ณัฏฐณิชา ณัฏฐณิชา ดั่งธนาวนิช เกิด สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี มีชื่อเล่นว่า ณิชา เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย อดีตนักแสดงสังกัดช่องสาม ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ มีผลงานหลากหลาย ทั้งงานเดินแบบ ถ่ายแบบ งานละครและซีรีส์ เรียกว่าค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆในวงการบันเทิง ชีวิตวัยเด็กของณิชา ณิชาเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อจักราวุธ และคุณแม่กชกร มีพี่ชายหนึ่งคน ชื่อวชิรวิทย์ และมีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อปัญหารี เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ จะเห็นว่าทุกการเดินทางมาทำงานจะมีคุณแม่เดินทางมาด้วยเสมอ ด้านการศึกษา ณิชาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนเลยีนาเชรีวิทยาลัย จากนั้นมาต่อมัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่โรงเรียนดาราวิทยาลัย ก่อนจะย้ายเข้ากรุงเทพ มาศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนศรีวิกรม ในระดับอุดมศึกษา ณิชาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาการสื่อสารแบรนด์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เส้นทางสู่ดวงดาวการเป็นนักแสดงเป็นนางแบบ ณิชาเข้าสู่วงการบันเทิงจากคำชักชวนของธนินทร์ไฝสิงห์ ซึ่งตอนนั้นเธออายุได้ สิบเจ็ด ปี เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่เธอต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ และเปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นเป็นณิชา เพื่อให้จดจำและเรียกง่ายขึ้น จากนั้นณิชามีผลงานละครเรื่องแรกคือทองเนื้อเก้า นักแสดงรับเชิญตอนจบ ต่อมาณิชาได้ก้าวขึ้นเป็นนักแสดงในละครเรื่องคิวบิก เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณิชาได้รับบทนำครั้งแรกในละครเรื่องนางอาย ตามมาด้วยละครอีกหลายเรื่อง รวมถึงหนังและซีรีส์ นอกจากนี้ยังได้เห็นณิชาได้รับโอกาสทางด้านแฟชั่น บินไปร่วมชมคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ดังระดับโลก เรียกว่าก้าวสู่ความเป็นอินเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ด้านชีวิตรักของณิชา ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณิชาเคยคบหาดูใจกับไอติมนานกว่า สาม ปี ก่อนจะลดเหลือเพียงสถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน จากนั้นณิชาได้พบรักในกองถ่ายกับโตโน่ภาคิน ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มาเรื่อยๆ จากพี่ที่สนิทกลายเป็นคนพิเศษสู่สถานะคนรัก ต้องบอกว่าณิชาคือกำลังใจของโตโน่ เดินเคียงข้างในทุกโมเมนต์ของอีกฝ่ายกับกิจกรรมเพื่อสังคม อาทิ เดินเก็บขยะ ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง หรือกิจกรรมด้านกีฬาฟุตบอล ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่ไม่หวือหวาใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่ามกลางกระแสดราม่าต่างๆ ที่ณิชาและโตโน่เคยเผชิญมาด้วยกัน ต่างจับมือฝ่าฟันกันมาได้เดินทางขึ้นสู่ปีที่ แป ด แต่ล่าสุดมีข่าวลือนักร้องนักแสดงนอกใจแฟนสาวนางเอกสายแบ๊ว โตโน่ณิชาถูกโยงถึง กระทั่งทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ได้ออกมาเผยถึงข้อมูลว่า โตโน่ณิชามีช่วงห่างกันแต่ยังไม่ได้เลิก ทั้งนี้ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ยังยอมรับว่าโตโน่สนิทกับฝ่ายหญิงอีกคนในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้วก็เลยขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างลงในทันทีท่ามกลางกำลังใจที่ส่งให้ณิชาอย่างล้นหลาม เพราะในวันที่ สิบสอง เมษายน ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเธอ ที่บังเอิญเจอกับกระแสดราม่าเรื่องความรัก แต่ทั้งนี้ต้องรอฟังจากการให้สัมภาษณ์ของทั้งโตโน่และณิชา จะเป็นการชัดเจนที่สุด